ให้อาหารปลาครับ ฝนตก ปลาดุกออกจากกระชังครับบืนออกมา ออกมาอยู่ข้างนอกหลายครับ คุณ หนวดแดงๆออกมา ตัวใหญ่ๆจักมันออกมาจากไหน วันนี้ว่าสิสูบ คันบ่สูบเก็บก็สิ สูบให้น้ำมันเหลือหน่อยครับ ปลามันจั่งสิบืนออกบ่ได้ ปลาดุกออกมาหลายครับออกมาจากกระชัง ให้อนาถเบิ่งต้นกระท่อมก่อน